สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมนนท์ Auto Glam ครับวันนี้พาพี่วิ่งน้องนะครับมาอัปเดตสินค้านะครับสำหรับ Product แบรนด์ Profender นะครับวันนี้มีมา2 Product ฮะเป็นชุด Queen นะฮะสั่งโหดเหมือนโกรธใครมาปะ <laughs> สั่งก็เยอะเลย คือที่สั่งเยอะว่าแบบลูกค้าตอนนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะที่ร้านแล้วก็ Profender ต้องบอกว่า เหมือนกลุ่มลูกค้าเนี่ย เข้าถึงง่ายแล้วก็หลากหลายมีหลายราคาแล้วก็ feeling เนี่ยครอบคลุมนะตอบโจทย์การใช้งานหลาย ๆ ท่านนะครับ แล้วก็จะบอกไอเดียการรับประกันอะไรต่างๆ แล้วก็ material เนี่ยค่อนข้างดีนะฮะก็วันนี้มีมา 2 Product นะครับ เป็น Queen Series นะฮะ จริง ๆ มันมีมาแล้วล่ะครับ มีตัว Fortuner Revo นะครับ D-Max นะครับ Mu X เนี่ย Pajero นะครับ Everest Ford Ranger นะครับ Queen Series เนี่ยมีทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ ที่เป็นตัวสูงนะทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อัปเดตนะครับเป็น Queen Series เหมือนกันแต่เป็นตัวเตี้ยนะครับ เป็นตัวเตี้ย จะมีที่อัปเดต 2 รุ่นคือ Vigo Revo นะครับ แล้วก็มี D-Max D-Max เก่า D-Max ใหม่แล้วกันนะ ผมใช้คำนี้ D-Max เก่ากับ D-Max ใหม่ครับ มีอัปเดต 2 รุ่นนะครับ ในมือผมนะครับ ตัวนี้จะเป็น Toyota Vigo นะครับ ตัวเตี้ยนะครับ Standard แล้วก็โหลดได้นะครับ ก็คือ Queen เนี่ย เฉพาะตัวเอกลักษณ์ของเขาคือนะครับ จะเป็นระบบ monotube นะครับ แล้วก็สามารถปรับสูงต่ำได้ standard ได้นะครับ แล้วก็ปรับ rebound นะครับ ตรงนี้ได้ 16 ระดับนะครับ มาพร้อมสปริงนะครับ ครบชุดเลยนะครับ ปรับโหลดเนี่ยสูงต่ำได้ประมาณ 2 นิ้วครึ่งนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นชุด Queen เหมือนกัน ไม่มี sub tank แยกออกมา จะเป็น monotube เหมือนกันนะครับ ก็คือมีห้องแก๊สและน้ำมันเนี่ยอยู่ในกระบอกเดียวกัน สามารถปรับนุ่มแข็งได้นะครับ ที่หัวโช้คเนี้ยได้ 8 เบอร์นะครับ ตัวนี้มีทั้ง standard แล้วก็โหลดนะครับ ก็ใส่ได้ทั้ง 2 ตัว มีแยกรุ่นกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ โหลดหรือ standard ก็สอบถามเข้ามาได้ครับ Vigo Revo ใส่ด้วยกันได้นะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยจะแยกกันนะครับ Vigo Revo คือ Revo เนี่ยจะยาวกว่า Vigo จะสั้นกว่านะครับ ทางร้านเราเนี่ยจัดให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนอันนี้จะดูสั้นกว่าหน่อย ปุ๊กปุ๊ก จะเป็น All New D-Max ตัวใหม่ตัวเก่าเนี่ยใส่ด้วยกันได้นะครับ ก็คือจะเป็น Queen เหมือนกัน Queen Series ปกติก็จะมีแต่ตัวสูง อันนี้ตัวเตี้ยมาแล้วนะครับ มีทั้ง Standard แล้วก็โหลดได้นะครับ ตัวนี้จะโหลดได้อยู่ 3 นิ้วนะครับ D-Max จะโหลดได้เยอะกว่า Vigo นะครับ standard ได้นะครับ ปรับนุ่มแข็งได้เหมือนกันครับ 16 ระดับนี่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ มาพร้อมสปริงนะครับ เป็นระบบ monotube เหมือนกันนะครับ ไม่มี sub tank นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของ D-Max นะครับ D-Max ก็จะเป็น Queen Series เหมือนกันนะครับ เป็นระบบ monotube เหมือนกันนะครับ ห้องแก๊สและน้ำมันเนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับ มีตัวหัวโช้คปรับนุ่มแข็งได้ 8 ระดับนะครับ มีทั้งโหลดแล้วก็ standard นะครับ จะแยกกันนะครับ ชุดนี้นะครับก็คือชุด Queen เนี่ยโช้คหน้า 2 ต้นนะครับ หลัง 2 ต้น เซตเนี้ย36,400 บาทนะครับ ก็โปรโมชั่นทางร้าน Auto Glam นะครับ เงินสดมีส่วนลดนะครับ หรือบัตรเครดิตก็สามารถผ่อนได้ 0% 6-10 เดือนครับ ก็สำหรับพี่ๆน้องๆที่สนใจนะครับสำหรับแบรนด์ Profender บอกได้เลยว่ามีครบ เกือบทุกรุ่นเลยสำหรับ Auto Glam เนี่ยก็เก็บเยอะที่สุดแล้วในอยุธยาเนี่ยเก็บเยอะมาก เพราะว่า กลุ่มลูกค้าเนี่ย หลากหลายนะครับ มีตั้งแต่รถเล็กรถกระบะนะครับ รถ PPV นะครับ รถSUV นะครับ ก็มีครบรุ่นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับรีวิวนี้ครับ ขายของครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับ แล้วก็ เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดต EP หน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ